บายดีม่ายีฮะสิมากินบักขามขามมากขามน้อยอย่างนี้นี่ก็แจ๋วเฮ้ยเห็นหรือย่ทุกคนมาจากข้าวไร่เฮ็ดขีดลงไปประมาณสองเือเออข้าคาเบียดตาเฮาก็อยิกตุ่มนอนเพิ่งตื่นเนี่ยแจ๋ว เสบหลักในนอนมากินเลยนะอ่อเนอะไนนะเนะสียกการความกัน,นอีกครั้ครับ ใชวครับครับไพ่ s w i n นอนเนี่ยสวงเลยไพ่ไพ่ยักนอนกูเขาจะบอกใครกระปุ่นหน่อยว่านอ้อง คซื้อมาตำหาหันเลยไหนกิสมอือหือ,อเข้มคนนี้เป็นพกก๋วยเตียวคนนี้ดิคนนี้ดิเข้มขี้แพ็คแน่นอน cô ấy là mua cả, em sẽ đào còn cái anh, đi gì ra, kêu pinh anh, cô có ีปลกว่าป,ป,กปาล,วก,ลกว่าสิวท่านนี้แปลเมียนามท่านนอนเลยก่อนก็เค่หงอยใช่ไหมมันแสบ แสบแสบแสบไม่ได้่งแสบแมันอี้ตอนเน้นแสบ,แ,บแสบแสบกินยามเผ็ดแสบไหเผ็ด้ลยก็ไม่ใ่ครัขนเ้าขาขอป่ะม่คุ กล่องนาฮาป่าคือบิดแต่ว่ากล่องถังเนี่ยปกติกล่องนานคลายแบบเวลาบอกตัดป่ามันบิดไปเจ้าเป็นน้ำงกล่องนาคนภาพก็ได้แต่ว่าใหคลายกล่องลังแต่ปกไปเบือกล่องเมละต่างเราแม่ละตัว อันนี้ก็งวัวอนี้ว่างวัวเดี๋วฮัมดีมโงัวมีขาวแต่เหา่าไม่มีไผ่เฮ้ยนกินๆคาับยไย้ะนะองยอนป่ะอ๋อมีประคำประเถินะลายตาตาสูบอยู่ ก็ตาโกดเลยขึ้นนอนดล้วเพอาะสับม,มาได้นอนเลยอ๋อเห็นยังตะลูกหายเลนนยแสมแพงจนหายแล้วทุกคน,ออนบายหมูหนึง่งหมู่หลกนอน,อก,นกินกะปฟมีใช่ตอนนอนของเรา ตามเราเองตอนเหนคลิปนี้เป็นเก่ามารูมาตรงสําหรับคลิปนี้ก็ซำบใน,นพักกดติดตามให้เหราเดี๋ยวเฮาเช็ดคลิปใหม่แบบในบางที่ก็แนวอื่นอาจจะเป็นแนวอื่นราะวะ ดิคีบกินบางที่กับเบื่อนะเห็ดออกไปเรื่อยๆล่ะ